สวัสดีค่ะ น้องโมนาเองค่ะ มากินอาหารเช้ากับน้องโมนาเนาะวันนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยกล้วยกับขนมปัง แล้วก็มีขนมปังทาแยม เป็นแยมเอ่อบลูเบอรี่ แล้วก็ขนมปังทาตับบดเนาะก่อนอื่นวันนี้น้องโมนาขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาเข้ามาให้กำลังใจ ที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ วันนี้กล้าพูด กล้าพูดออกจากปากว่ามี เอฟ ซี ที่ติดตามและให้กำลังใจน้องโมนากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามีฝรั่งเสียชีวิต ขอขอบคุณมากๆนะคะขอขอบคุณกำลังใจทุกดวงที่มอบให้น้อง และกัลยาณมิตรที่ดี น้องโมนาขอขอบคุณไว้ ณ ที่นี้และจุดนี้ ขอขอบคุณมากๆ วันนี้น้องโมนาก็จะมาขอขอบคุณอีกหนึ่งข้อความ อีกหนึ่งข้อความ อีกหนึ่งข้อความ แล้ววันนี้แท้จริงน้องโมนาก็ไม่อยาก ก็ไม่อยากจะทำคลิปสำหรับ สำหรับคำพูดนี้ แต่บังเอิญ มันเป็นเหตุการณ์จริงที่น้องเกิดขึ้น มีคนเขาเขียนข้อความหนึ่งข้อหนึ่งแต่เป็นแค่หนึ่งหนึ่งข้อความหนึ่งข้อความ แต่น้องก็ น้องก็ขอบคุณพี่เขาไปแล้ว กับข้อความที่พูดว่า พูดเหมือนคนบ้าพูดเหมือนคนบ้า ไม่อยากดูแล้วค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ที่มีคำลงท้ายว่าค่ะ น้องโมนาขอขอบคุณพี่คนนี้ที่บอกว่าพูดเหมือนคนบ้า ไม่อยากดูแล้วค่ะ จริงค่ะ น้องโมนาพูดเหมือนคนบ้า เพราะว่าน้องโมนาเสียคนรักไป น้องโมนาเสียคนรักไป สามีน้องตายค่ะ สามีน้องตายและน้องต้องอยู่ต่างประเทศ และน้องต้องอยู่ มีผู้คนมากมาย แต่สังคมต่างประเทศ คือถ้าเราอยู่ใน อยู่ในบ้านเรา คนนอกเขาจะไม่เข้ามายุ่งในบ้านเรานะคะ เขาจะไม่เดินเข้าเดินออกนะคะ เขาจะเป็นอะไรที่ถ้าเราอนุญาตให้เขาเข้ามา เขาถึงจะเข้ามาในบ้านเราได้นะ อันนี้คือสังคมของเมืองนอกเนาะ น้องก็จะมาพูดว่า พูดเหมือนคนบ้าจริงค่ะ น้องเหมือนคนบ้าเพราะว่าสามีน้องเสียชีวิต ตอนนี้น้องต้องไปพบหมอจิตเวช น้องต้องไปพบหมอ ทำไมต้องไปพบหมอ ก็เพราะว่า สังคมต่างประเทศถ้าเรามีอะไรที่ช็อก มีอะไรที่ เกิด กระทันหันแบบนี้ แล้วเราอยู่บ้านคนเดียวหนูหนูน้องโมนาหยุดงานเป็นเดือนแล้วน้องโมนาหยุดงานเป็นเดือนแล้ว ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์น้องโมนายังไม่ได้ทำงาน น้องโมนาต้องไปพบหมอ จิตเวช วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา น้องไปพบหมอ แท้จริงน้องก็ไม่อยากทำคลิปวิดีโอนี้เพราะว่าอายไหมอายค่ะ เหมือนจะอายเหมือนจะอายว่าสามีมึงก็ตาย สามีมึงก็ตายอีเมียก็ดีแต่ร้อง อีเมียก็ดีแต่ร้อง ร้องไม่พอมึงต้องไปหาหมออีกหมอโรคจิต แต่มันต้องไป แต่มันต้องไปไปเพื่อ ให้เขาไปดูอาการของเราว่าหนึ่งหลังจากที่คุณผ่านเหตุการณ์มาแล้วหนึ่งเดือนคุณเป็นอย่างไรบ้างคุณดีขึ้นไหมแล้วเขาจะมีคำแนะนำเพื่อไม่ให้เราอ่ะเกิดโรคซึมเศร้าค่ะ ทำไมเราต้องไปพบหมอจิตเวชทำไมเราต้องไปพบหมอจิตแพทย์ เพื่อไม่ให้เราเกิดโรคซึมเศร้า ในการที่เราอยู่บ้านคนเดียว พี่คิดดูนะในการที่เราอยู่บ้านคนเดียวเรามีนกโอเค บางครั้งถ้าเรา พอจะพูดคุยกับเขาได้เราก็พูดคุยกับนก แต่การที่หนูอยู่บ้านคนเดียวหนูก็คุยคุยกับเพื่อนทาง YouTube นี่ก็เป็นขอขอบคุณอีกทางหนึ่งทาง YouTube ที่รับฟังเรื่องราวของหนู อยู่บ้านคนเดียวและมันทำให้เราคิดหลายๆอย่าง เพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยอยู่กับสามี พอตอนนี้ เขาก็ไปถามเราว่าเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงพบหมอจิตเวชนะพบหมอจิตแพทย์นะคะจิตแพทย์จิตแพทย์นะคะ เหตุการณ์มันเป็นยังไงเขาเหมือนให้เราเล่าให้ฟังหนึ่งการที่ไปพบเขาเขาจะให้เราระบายระบาย และให้เราร้องเราต้องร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 ้องเพื่อให้เพื่อให้เราดีขึ้นเมื่อก่อนน้องร้องจนตาน้องนี่แดงมาก แดงก่ำหมดเลยคือมันเสียใจมาก พอไปพบหมอเขาก็เขาก็แนะนำเราว่าคุณต้องร้องคุณต้องไปพบผู้คนคุณต้อง แต่ครั้นี้การไปพบผู้คนถ้ามันเป็นภาษาเดียวกับพวกเราภาษาไทย เราก็ยัง โอเคและถ้าเป็นญาติพี่น้องเราเราก็ยังโอเคแต่นี่คือหนึ่งเขาไม่ใช่ญาติพี่น้องเราเราไม่รู้ว่าเขาจะมาพูดกับเรายังไงคือความกลัวทุกอย่างอะความกลัวทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับตัวน้องทั้งหมดคือความกลัวคือหนึ่ง เมื่อก่อนเราพูดคุยกับคนไหมเราก็พูดคุยกับคนนะ แต่การพูดคุยกับคนมันแตกต่างจากอารมณ์เราที่เกิดขึ้นณขณะนี้เมื่อก่อนเราสนุกสนานร่าเริงเราพูดคุยกับทุกคนได้แต่ตอนนี้ที่เรา ที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราพูดคุยกับใครเราจะรู้เรื่องไหมเราจะรู้เรื่องไหมเราไม่ได้เก่งภาษาเราไม่ได้เก่งภาษา อ่ะหลังจากหลังจากที่เราไปพบหมอ จิตแพทย์ เขาก็จะถามว่าเมื่อไหร่เราจะเริ่มงานได้ แล้ว เอ่อเราเริ่มงานเราเริ่มงานอย่าอย่าทำงานเต็มชั่วโมงนะแค่ไปทำแค่พอให้เธอได้ผ่อนคลายได้ออกกำลังกายบ้างคือที่นี่เขาจะเขาจะเป็นอะไรที่เอ่อเขาเรียกว่า ใส่ใจ ใส่ใจกับคนที่ เกิดการสูญเสียเนาะเขาจะใส่ใจกับอะไรที่เกิดการสูญเสีย เขาจะให้ความสำคัญตรงนี้ เพราะว่าหนึ่งเราเป็นคน คนต่างบ้านต่างเมืองอยู่แต่ทุกทุกทุกคนแต่ทุกคนที่ได้ยินมาเขาก็จะมี เขาก็จะมีชมรมเข้ามาช่วยเขาก็จะมีชมรมเข้ามาช่วยแต่บังเอิญเราอ่ะเป็นคนไทยแล้วเราอ่ะ คือเรายังไม่พร้อมเรายังไม่ เราหยุดงานเกินหนึ่งเดือนเราหยุดงานเกินหนึ่งเดือนเราต้องพบหมอเพราะว่ามันมันเกิดเกิดอาการ เกิดอาการช็อก กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะอันนี้มันเป็นสวัสดิการมันเป็นสวัสดิการของพนักงานและของทุกคนที่ต้องไปพบคือหนึ่งพบเพื่อให้เราได้ระบายเพื่อให้เราได้มีคนที่พูดคุยกับเราการที่เราพบจิตเวช จิตแพทย์ จิตเวชจิตแพทย์นั่นแหละมันคือเราได้ระบายและเราได้ได้เอ่อ ได้แบ่งแบ่งความทุกข์ให้เขาฟังเขาคือผู้รับฟังที่ดีคุณหมอคือผู้รับฟังที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเราแล้วเขาก็จะแนะนำว่าเราต้องทำยังไงต้องทำยังไงเนาะอันนี้คือความดีของของของ ของการที่เราไปพบ จิตแพทย์ จิตแพทย์ ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรหรือไม่ใช่เรื่องน่ากลัวตอนแรกน้องโมนาก็ก็ก็กลัวว่าเราไปแล้วเราจะเป็นเขาจะหาว่าเราเป็นบ้าไหมน้องโมนาก็กลัวตรงนั้นค่ะบอกตรงๆว่ากลัวเนาะแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วไม่กลัวไม่กลัวคือหนึ่งเราไปเราก็เหมือนได้ระบายได้ระบายให้เขาฟังว่าเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นและเราทำอะไรเราทำยังไงเหมือนการพูดซ้ำๆกับเหตุการณ์นั้นมันจะทำให้เราได้ระบายได้ระบายได้ระบายออกไปเพราะว่าหนึ่งเราอยู่ที่นี่เราต้องได้ระบายเราไม่มีใครฟังเราไม่มีใครเข้ามารับฟังเราได้ตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงที่ หนึ่งชั่วโมงที่เราไปคุยกับหมอหมอเขาจะนั่งรับฟังแล้วเขาจะถามเขาจะพูดคุยเขาจะจดว่าเราเจอเหตุการณ์แบบไหนเจอเหตุการณ์อย่างไรเขาคือหมอที่รับฟังที่ดีให้กับเราเขาคือหมอที่รับฟังที่ดีให้กับเราเนาะเราก็ขอขอบคุณคุณหมอนะคะที่มารับฟังเนาะและวันนี้น้องโมนา ก็จะขอขอบคุณ ขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกคนเหมือนเดิมขอขอบคุณเพื่อนพี่น้อง ต่างๆและ เอฟ ซี ที่มาติดตามน้องโมนาเนาะแล้วมาให้กำลังใจคนไทยในต่างแดนกับสามีฝรั่งตายน้องโมนาอยากจะมาเล่าสู่กันฟังอยากมาเล่าให้ฟังว่าถ้าคนไหนที่เจอเหตุการณ์เหมือนกับน้องโมนาเจอเหตุการณ์เหมือนกับน้องโมนาหรือ อาจจะเจอในอนาคต ก็ให้ทุกคนตั้งสติ ก็ให้ทุกคนตั้งสติ ว่าอุ้ยโมนาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะแล้วโมนาทำยังไงยังไงยังไงถึงแม้เราจะอยู่คนเดียวในต่างแดน แต่เราต้องมีคนช่วยเนาะเราต้องมีคนช่วยเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสามเดือนธันวา ยี่สิบสามเดือนธันวาพรุ่งนี้เป็นวัน อ่าวันคริสต์มาสเอ้ยวัน อ่า วันคริสต์มาสของต่างประเทศวันนี้น้องโมนาจะเปลี่ยนดอกไม้ให้สามี เพราะว่าสามีน้องโมนาเอาดอกไม้มาวางไว้ให้สามี หลังบ้านโมนาจะเปลี่ยนดอกไม้ให้สามีเนาะ แล้วโมนาจะซื้อดอกไม้ใหม่มาให้เขาวันนี้ คือพรุ่งนี้ ก็เหมือนการเป็นไหว้เขาแล้วพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เดือนธันวามันเป็นวันที่ ต่างคนคนต่างชาติเขาจะอยู่ในบ้านและเขาจะกินอาหารร่วมกัน จะกินอาหารร่วมกับครอบครัว น้องโมนาไม่มีไม่มีคนกินด้วยปีนี้แต่น้องโมนามีเพื่อนมีเพื่อน ที่ใจดีที่อยู่วิบอเขาก็เชิญเราไปกินไปร่วมแต่เขาก็บอกว่าเขากินไม่กี่คนเพราะว่าช่วงนี้ช่วงวิบวับเราจะเราจะไม่นั่งรวมกลุ่มกันหลายคนเราจะนั่งกินกันแค่สามคนมีน้องโมนาแล้วก็มีเพื่อนแล้วก็มีเอ่อสามีเพื่อนแค่นั้น เราจะกินร่วมกันอาหารร่วมกันเนาะขอขอบคุณล่วงหน้ากับเพื่อนเนาะที่เชิญเราไปกินอาหารเขาก็คงคิดว่าเราจะนั่งอยู่กับใครคนเดียวในบ้านหลังนี้ ในอพาร์ตเมนต์นี้เราจะนั่งอยู่กับใครเขาก็เชิญเราไปเพื่อไม่ให้เราเหงาและอยู่คนเดียว ขอโทษค่ะ น้องโมนาก็จะไปเนาะไปหาเพื่อนเนาะ ยังไงก็ขออวยพรขอสวัสดีปีใหม่ของต่างประเทศวัน Merry Christmas ของต่างประเทศพรุ่งนี้เนาะขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขความสุขมากๆและอย่าลืมบอกรักคนที่อยู่ข้างๆเรานะคะอย่าอายนะคะอย่าอายเรื่องการบอกรัก น้องโมนาที่เสียใจทุกวันนี้น้องโมนาไม่ได้เสียใจที่ว่าไม่ได้บอกรักสามีน้องโมนาบอกรักสามีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง น้องโมนาโทรหากัน ทุกวันวันละสามเวลาน้องโมนาไม่ได้เสียใจตรงที่ว่าน้องโมนาไม่ได้บอกรักแต่น้องโมนาเสียใจตรงที่ว่าน้องโมนาไม่ได้บอกลาเขาเพราะว่าเราไม่ได้บอกลาเราไม่ได้บอกลาสามีในวันตายเราไม่ได้บอกลาเขาไปแบบกระทันหันมันจึงทำให้เราได้ น้ำตาร่วงอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้ อย่างไรก็แล้วแต่เนาะ มาเล่าสู่กันฟังว่า ไปหาหมอ ไม่ต้องอาย ใครจะว่าเราอย่างไรก็ไม่ต้องอาย เพราะว่าการที่ไปหาหมอ มันทำให้เราดีขึ้น มันทำให้เรารู้ว่ายังมีคนห่วงเราอยู่นะ หนึ่งและสเต็ปต่อไปน้องโมนาก็ จะเข้าไปในกลุ่ม กลุ่มที่สูญเสีย มันจะมีอีกกลุ่ม กลุ่มที่สูญเสียเหมือนกันคือกลุ่มที่สูญเสียอาจจะสูญเสียเมียอาจจะสูญเสียแม่อาจจะสูญเสียพ่อในเดือนเดือนนั้นเขาจะมีกลุ่มเขาจะมีกลุ่มว่าในเดือนเดือนอ่า เดือนพฤศจิกาเดือนพฤศจิกา ในในในเมืองเนี้ยมีใครตายบ้างแล้วมีใครเข้ามาในกลุ่มเพื่อมาพูดคุยอันนี้คือการพูดคุยอีกเดี๋ยวน้องโมนาจะมาเล่าให้ฟังอีก step หนึ่งเนาะว่าน้องโมนาจะไปแต่น้องโมนาจะเข้ากลุ่มนี้ก็คือ หลังหลังหลังอ่าหลังปีใหม่แล้วเนาะน้องโมนาจะไปเข้ากลุ่มเพื่อไปพูดคุย คือคือเขามีหลายๆอย่างที่ให้เราเรียนรู้ต่อไปนี้เราจะได้เรียนรู้กับชีวิตคนเดียวที่เราต้องทำยังไงบ้าง เนาะ วันนี้น้องโมนาก็เลยมากล่าวคำ คำ คำขอบคุณพี่ ในข้อความนั้น พูดเหมือนคนบ้า อืม พูดเหมือนคนบ้า พูดเหมือนคนบ้าจนเราต้องไปหาหมอ แต่ เราไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าคำพูดของพี่เขานะ เราขอขอบคุณพี่เขาหนูจะไม่บ้าค่ะพี่หนูจะไม่บ้า หนูจะไม่บ้าหนูจะเข้มแข็ง หนูจะไม่บ้าหนูจะเข้มแข็งยังไงหนูจะเข้มแข็ง การไปหาหมอคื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 อผลดีของเราเนาะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนและขอขอบคุณกำลังใจทุกคนที่ให้น้องมายังไงพรุ่งนี้ก็วันอ่า Merry Christmas ขอให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวเนาะคนไหนที่มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะวันนี้อากาศอากาศที่เดนมาร์กสี่องศาเนาะ อากาศหนาวค่ะที่เดนมาร์กต่างประเทศสี่องศามันมืดเร็วต่างประเทศช่วงหน้าหนาวจะไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยจะเป็นครึ้มๆอย่างนี้ตลอดเวลาเนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่ มันอากาศหนาวอากาศครึ้มแล้วเรามาเสียคนรักมันทำให้เราเป็นคือเราเศร้าอ่ะเราเศร้าเนาะโอเคยังไงน้องโมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังวันนี้เนาะก็สรุปว่าน้องโมนาขอบคุณคำพูดที่ว่าพูดเหมือนคนบ้าแต่น้องโมนาก็บอกว่าน้องไม่ได้บ้าอืมและน้องก็ ไปพบหมอจริงหมอหมอจิตจิต หมอจิตแพทย์อืมเพื่อได้ระบายเพื่อได้ผ่อนคลายในความเศร้าของเราขอขอบคุณคุณหมอขอขอบคุณคุณเพื่อนทุกคนขอขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามารับฟังชีวิตของน้องโมนาณขณะนี้ณเวลานี้น้องโมนาขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะวันพรุ่งนี้เนาะขอให้มีความสุขนะคะอย่าลืมบอกรักคนข้างๆเราเนาะขอบคุณค่ะ